สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้มาอยู่สวนครับสวนนาซำอินทผลัม มาเฮ็ดสวนนี่คือเก่าครับ มื้อนี้แม่บ้านมาเปิดถุงที่ห่อไว้นะครับ เออมีลูก หล่นลูกร่วงก็เอาออกครับ ผมก็สิ ห่อจัน ส่วนที่เหลือเก็บตกครับ พาเบื้องต้นไผ่ก่อนครับ ต้นไผ่ ไผ่ต้นใกล้เถียงนี่เป็นไผ่ ดำอินโดครับ ดำอินโดนี่ลำดำเลยนะ ปลูกไว้ประดับครับนี่ ไผ่จากอินโดนีเซีย เป็นดำอินโดครับ สองต้นที่เห็นนี้เป็นซ่างหม่นครับ ซ่างหม่น ปลูกปีหกสี่ครับ มาฮอดนี้ปีนี้ปีหกแปด ปลูกก็ต้นฤดูฝนนี่แหละครับ พฤษภา ปีหกสี่ปลูกมา ออกหนอแล้วครับปีนี้เห็นหนอแรกปี ของปีแล้ว ก่อนนี้ออกก่อนอยู่ใกล้ๆเลย ออกก่อน หน่อไม้ซ่างหม่นครับ ออกมาก็อาหารการกินก็เพิ่มขึ้นครับ เฮ็ด กินได้หลายอย่างครับ ตั้งแต่ต้มกินกับแจ่วกับป่นกับลาบ แกง ซุปครับ หมก หน่อไม้ซ่างหม่นครับ ก็อยู่ใกล้กันนี่เลย ก่อนนี้ก็ออกครับ ก่อนนี้ก็ออก อยู่หัวเถียงนี่เลย หวังว่าตอนลมแห้งๆมันสิบ่พัดไปทางเถียงนะครับ เพราะว่าบางทีมันเนื่อง บางทีมันเนื่องไป ก่อนนี้ก็ออก ออกหลังกันน้อยนึง สองนอ เป็นสองนอแล้ว นอซ่างหม่นครับ แกงแซ่บเพิ่นครับนอซ่างหม่นจืดเดียวต้มจืดเดียว คล้ายๆสางปลาแล้วครับ คล้ายกับสางปลา จะเป็นสางที่เป็นเลือกสายพันธุ์มาแล้ว เอามาปลูกเป็นธุรกิจอยู่ อุตรดิตถ์ครับนี่สั่งซื้อต้นพันธุ์จากอุตรดิตถ์ ชมรมซ่างหม่นอุตรดิตถ์ ของเพิ่นเฮ็ดเป็นธุรกิจเฮ็ดเป็นแปรรูปเป็นได้หลายอย่างครับ พวกไม้ต่างๆ ไม้จิ้มฟันไม้ ปิ้งไก่ไม้เสียบลูกชิ้นไม้อย่างต่างๆนะครับเป็นแปรรูป นี่ซ่างหม่น จากสองกอนี้ ไปเลาะเบิ่ง อีก ที่อยู่ข้างในครับ ไปเลาะเบิ่งอีก นี่กอที่สอง ออกสองนอ ถ้าเบิ่งสวนไผ่ก่อนครับมื้อนี้ กอที่สาม กอที่สามอยู่ริมคลองเลยครับเนี่ยอยู่ริมคลองยังไม่เห็นครับ อันนี้เป็นคลอง ข้ามฝั่งไปก็เป็น สวนอ้อยเพิ่นครับ แดนอยู่กับคลองนี่พอดี กอที่สี่ ยังบ่เห็นครับทางนี้ออกซ้ากว่า กอที่ห้า กอนี้อยู่ใกล้ไม่เลี้ยงแต่เก่าก็เลยบ่ขยายปานใด กอที่หก ที่หกลำเนื่องลำเอียงไปแต่ปีที่แล้วไปพาดอยู่ต้นไม้ ยังบ่มีกอที่เจ็ด ยังบ่มี กอที่แปด ยังบ่ออก กอที่เก้า มีแต่ต้นมะขวดบัง กอที่เก้ายังบ่ออกครับ ขึ้นมาเบิ่งฝ่าย ขึ้นมาเบิ่งฝ่ายออกบ่ แบบนี้ กอที่สิบ ยังบ่ออก อันนี้เป็น ปักกิ่ง สร้างมูลกอที่สิบเอ็ด กอที่สิบเอ็ดยังบ่ออก เบิ่งทุเรียนของผู้ใหญ่โตก่อนมีความ ทุเรียนมีใหญ่บ่สายน้ำเห็นไป เอาถังน้ำมาไว้ให้ นี่คือไฟ น้ำขึ้นหลายแล้วครับฮอตมื้อนี้ น้ำขึ้นหลายแล้ว ไม้ด้ามขวัญ หลายขนาดใด เดี๋ยวบ่ถึง สามสิบเซนก็สิล้นตาน้ำ อยู่สวนนาซำอินทผลัมครับสวนที่บ่ได้ปลูกอินทผลัมปลูก ไผ่ปลูกกล้วยไว้กินครับ เบิ่งไผ่แล้วมาเบิ่งอินทผลัมครับบัดนี้ อินทผลัม ส่วนนี้ แม่บ้านเปิดจันทร์ไปแล้วครับเมื่อวาน เปิดจันทร์ก็คือแก้เชือกที่ห่อถึงรางนี้ออก เอาลูกที่ร่วงออกจากนอกถุง แล้วก็มัดกลับคืนไว้คือเก่า สัปดาห์นึงก็ควรเปิดครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวนะ ช่วง ที่ บ่ทันใหญ่ครับบ่ทันเข้าสีฝนบ่ทันตกเลยนะ สัปดาห์นึงก็ควรเปิดครั้งหนึ่ง เพื่อเอาลูกที่ ร่วงออก มาฮอดแถวนี้แล้ว ในบ้านกำลังเปิดจันทร์ครับ เปิดจันทร์ เปิด ถึงลูก บ่มีล้นบ่ บ่มีล้น เอายิ้มมึงได้ตายิ้มมึงได้ ยิ้มตา <laughs> ในบ้านเป็นผู้เปิดจันทร์ครับมื้อนี้ จันทร์นี้ผสมวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็ ถึงอายุห้าปีครับ ทั้งหมดหกจันทร์ครับต้นนี้ ถือว่าลูกไงเป็น ลูกของเดือนกุมภา จันทร์ที่สอง จันทร์ที่สองก็สวยงามอยู่ครับ สวยงามอยู่ นะครับมาใกล้ๆหน่อย มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ เป็นขี้ฟ้าบางๆบังตะเวนอยู่ แต่พอเฮ็ดงานได้อยู่ เมื่อวานนี้ถึงเวลานี้แดดจัดโอ้ฮ้อนครับเหงื่อแตก อยู่สวนอาสามอินทผลัมครับ ช่วงนี้ดูแลลูกอินทผลัม ห่อจันแล้วก็เที่ยวมาเปิดเช็คเบิ่งครับ เช็คดู เอาหน่วยที่ร่วงที่หล่นออก เดี๋ยวมันสิเป็น เชื้อรา เอาไว้โดนสิขึ้นรา แล้วมันก็สิลามไป สู่ ที่เหลือส่วนที่เหลือ เฮ็ดให้เกิดความเสียหาย งานสวนอินทผลัมครับ หอจันทร์ ต้น สี่ทับสี่ครับ สี่ทับสี่แต่งไปเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้บ่ได้ถุงห่อมา เมื่อวานนี้เลาะแต่ง สูบน้ำแล้วก็เลาะแต่งจันที่เหลือ สวมถุงมือ มีถนัดบ่ ปกติว่ามักสวมถุงมือ เดี๋ยวเบิ่งมือแล้วโอ้มือดำครับ มือเกษตรกร ถึกแดด ดำ ถุงมือมาใส่ หาดอกสองนิ้ว ครับถุงมือสองนิ้ว ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เพื่อมันจะลื่น ลื่นจับบ่ค่อยถนัด เขียนปลายถุงให้แน่น ไม่น้ำซึมผ่านได้ เอาตัวมันเลี้ยงรัดกันไว้ มัดข้างล่าง เก็บไปหนึ่งจัน ต้นที่หกทับสอง จันนี่สิโน้มแล้วก็ห่อครับ <coughs> มามัดใส่ก้านจัน มัดใส่ก้านใบ ก้านจันมัดใส่ก้านใบ การสั่นงมเห็ดยากจังหน่อยครับ ให้มันสั่นลงดินบ่ให้มันขนานกับพื้น ถ้าไปขนานไปกับพื้นมีโอกาสหักทีหลัง สั่นลงดินให้ น้ำหนักมือ หิ้วลงดิน งมแล้วห่อถุง ถ้าหลายจันก็เสียยากขึ้นนะครับ นี่ขนาดโบราณบันได มี คนโพสต์ลงอยู่ครับ ตัวหนึ่งสามสิบจัน สามสิบจัน เป็นสามสั้น ตัวนี้เก้า สิบจัน สิบจัน สามเท่าของอันนี้ครับ <coughs> ต้นที่ดกที่สุดที่เป็นส่วนอื่นนะว่าเห็นเป็นโพสต์ลงมา สามสิบจันในต้นเดียว มันก็คือต้องบำรุง ดี น้ำถึงปุ๋ยถึง อินทผลัมก็ออกดก ถ้าได้คุณภาพ หวานเมื่อสามสิบจันก็โอ้ขายได้ หลายครับต้นหนึ่ง <coughs> เปิดจัน ที่ผสมในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ครับ ต้นหกทับหนึ่ง หกทับหนึ่ง แต่งได้พอดีบ่มีลูกหล่น รอลุ้นแต่การแตกครับนะ ถ้าฝนมา บ่แตกนี่ก็ผ่าน ฝนมาหาไงแล้วแตกก็ เสียหายอีกครับ ปีกายนี่ดีนะต้นนี้บ่แตก เอาเบิ่งอีกจันครับ ผสมมื้อเดียวกัน วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองอยู่ไกลวะ อยู่ไกล ยี่สิบสอง เกือบทำนิ้วโป้มือแล้วครับตัวนี้ นี่เท่า เท่าหัวแม่มือ ในรุ่นออกผสม รุ่นผสมวันที่ยี่สิบสองกุมภาครับ สองสองทับสองสอง สองสอง ขนาดหน่วย ที่ใหญ่ประมาณ หัวแม่มือครับ สองจานนี้ผสมพร้อมกัน วันเดียวกัน ผสมวันที่ยี่สิบสองก็สุก แก่ ถึงอายุก็วันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคม ผสมยี่สิบสองกุมภา ครบห้าเดือนยี่สิบสองกรกฎาคมครับ คลิป เพชรเกษตรวันนี้ก็ ที่ขอปิดคลิปไว้กับจันนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม พบกันคลิปหน้าครับ